เพราะ เรามีศักยภาพ ครอบครัวของเรา และธุรกิจของเราอยู่ได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วย วันนี้เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจ ผมนึกไม่ถึงว่าวันนี้ห้องประชุมของกาชาดจะเล็กไปโดยถนัด เพราะพวกเรานั้นมีจิตใจร่วมกันที่จะบำเพ็ญประโยชน์และทำบุญร่วมกันนะครับ เพราะนั้นสุดท้าย ก็ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่มาร่วมทำบุญกับกาชาด และ ผมขอ อาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โดยเฉพาะ องค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่พวกเราเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่าน และครอบครัว จงเป็นครอบครัวที่มีแต่ความอบอุ่น ประกอบไปด้วย อายุวรรณะสุขะพละ ขอให้ทุกคน คิด หวัง สิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ ปราศจากปัญหาอุปสรรคและภัยพยันอันตรายทั้งปวง ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจ ที่แจ่มใส และมีปัญญาที่เฉียบแหลม ที่จะสามารถประกอบอาชีพหรือดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข และ ขอให้ทุกคนเมื่อพบปะ หรือพูดคุยกับใคร หรือทำกิจกรรมกับใคร ก็ขอให้เขารักพวกเราทุกคนด้วยเทอญสาธุ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาดประจำปีงบประมาณ หกสี่ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านประธานพิธีครับเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตยกโพเดียมออกนะครับเพื่อที่จะ จัดสถานที่ในการรับมอบ น้ำใจ ครับผม ขออนุญาตขึ้นเวทีทางด้านซ้ายมือพิธีกรและลงทางด้าน ขวามือของท่านนะครับแล้วก็ออกประตูทางด้านข้างไปเลย